วันนี้ผมในฐานะหัวหน้าพรรคครับ ที่อนาคต จะกลายเป็นนายกเท้งหรือเปล่าอยู่กับอำนาจในปลายปากกาของทุกคน มาให้คำมั่นสัญญาครับ เราไม่ได้ลงมาทำงานแค่มาช่วยเหลือเฉพาะหน้าอันนั้นเราต้องมาร่วมทุกข์ร่วมสุขครับ ทีมงานจังหวัดของพวกเราทีมนโยบายของพวกเราลงมาเก็บเกี่ยวข้อมูลเก็บเกี่ยวปัญหาตั้งแต่วันแรกที่น้ำท่วมจนถึงวันที่น้ำลดจนถึงปัจจุบัน วันนี้ผมกล้าประกาศครับในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตัวแทนของประชาชน พรรคประชาชนมีข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมเพื่อฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่ให้ดีกว่าเดิมครับ ผมขอเรียกว่า ปฏิญญาสงขลา เพื่อกอบกู้เมืองหาดใหญ่ ภายในสี่ปีเราจะริเริ่มโครงการลงทุนมูลค่ารวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเพื่อพัฒนาระบบน้ำป้องกันน้ำท่วมในเมืองหาดใหญ่ครับ
พากาส้มสองใบเลือกคนที่รักเลือกพรรคประชาชน
เสียงมาเสียงมาเสียงมา
ออกไปกาสี่สิบหกกันทุกคน
ขอเสียงเรียกนายกเท้ง
ชัยชนะรัฐบาลประชาชน
นายกเท้ง
ตื่นแต่เช้าพวกเราประชาชน
นายกเท้ง นายกเท้ง
ส้มสองใบสี่สิบหกกันทุกคน
นายกเท้ง นายกเท้ง
เลือกนายกรัฐบาลประชาชนส้มยกเข่งนายกเท่งของสภา
นายกเท้ง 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 นายกเท้ง
สี่สิบหกสี่สิบหกสี่สิบหก
นายกเท้ง นายกเท้ง นายกเท้ง
นายกเท้งรัฐบาลประชาชน
นายกเท้ง นายกเท้ง
สี่สิบหกสี่สิบหกสี่สิบหก นายกเท้งรัฐบาลประชาชน เราไปกาให้เปลี่ยนกายถล่มส้มสองใบกาพักส้มเลือกพรรคประชาชนต้องไปกาให้เปลี่ยนให้ก้าวไกลส้มสองใบ รัฐบาลประชาชนแปดกุมภากาส้มสองใบรัฐโปร่งใสรัฐบาลประชาชนแปดกุมภากาส้มล่มโกงรัฐโปร่งใสรัฐบาลประชาชน เราไปกาให้เปลี่ยนกายถล่มส้มสองใบ กาพักส้มเลือกพรรคประชาชนต้องไปกาให้เปลี่ยนให้ก้าวไกลส้มสองใบ รัฐบาลประชาชน สี่สิบหกสี่สิบหกสี่สิบหก นายก
อ้าวสวัสดีหาดใหญ่ ขอโอกาสขอโอกาสให้ลองแหลงใต้สักประโยคนึงได้ไหม อย่าร้องเพลงก็พอ เอาขอเสียงปรบมือให้น้องสาวผมคนนี้สักร้อยลอยที่ รู้ว่ายังรู้ว่ายังไม่ผ่าน แต่ถ้าอยากให้ผ่านกายเป็นนายกเดี๋ยวมาใต้บ่อยๆจะได้แรงเก่งๆ ขอบคุณมากทุกท่านขอบคุณมากครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวหาดใหญ่ชาวสงขลาที่เคารพรักครับ ตีรักส้มเหมือนกันนะครับ ทุกท่านครับ ผมอยากมาส่งต่อความมุ่งมั่นตั้งใจการเอาจริงเอาจัง ของพวกเราในการทำงานการเมือง ที่เวทีแห่งนี้ การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่เราจะตัดสินชี้ชะตาอนาคตของชาวหาดใหญ่ของชาวสงขลา ของประเทศไทยไปด้วยกัน พี่น้องครับเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาส มาลงพื้นที่ด้วยตัวเอง ตั้งแต่สถานการณ์ที่น้ำท่วมยังรุนแรง ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน วันนั้นมาถึงสนามบินจำได้เลยครับเดินทางออกไม่ได้ต้องนั่งรถทหารไปที่ห้าแยกไปที่มทบสี่สิบสองแล้วก็ไปนอนที่มอศูนย์พักพิงเป็นผู้ประสบภัยคนหนึ่ง แต่คนที่อยู่ในพื้นที่มาก่อนผมนานแล้วอยู่หลังผมด้วยไม่เคยห่างหายไปไหน ไม่ใช่ใครอื่นครับน้องสาวผมเมื่อสักครู่ปรบมือให้กับลิซ่าภัคพลมูลอนันต์ พร้อมกับทีมงานจังหวัด ในภาคใต้สสอีกหลายๆคนมีทีมงานมูลนิธิจากนครมาช่วยด้วย พี่น้องครับ สิ่งที่ผมเห็นในวันนั้นมาเห็นประสบด้วยตัวเอง ต้องบอกว่ารู้สึกเสียใจ ไม่ต่างกับชาวหาดใหญ่และประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศครับ สิ่งที่ผมรู้สึกเสียใจไม่ต่างกันก็คือ เรารู้สึกว่า ถ้าภาครัฐสามารถบริหารจัดการได้ดีกว่านี้ เราน่าจะป้องกันความสูญเสียได้ดีกว่านี้อีกหลายเท่าครับ หลังจากเหตุน้ำท่วม ผ่านไปแล้ว ต้นเดือนธันวาผมก็กลับมาอีกรอบตอนที่น้ำลด เพื่อมาดูในเรื่องของการฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่ โผล่มาอีกหนึ่งครั้งก็พบว่า หน้างานยังมีความสับสนอลหม่านครับ ถ้าพอจำกันได้ น้ำประปาไม่ไหลขยะล้นเมือง พวกเราช่วยกันตั้งศูนย์ประชาชนอาสา ช่วยกันประสานงานจากพ่อแม่พี่น้องทั่วทั้งประเทศ เอารถหกล้อเอารถแบ็คโฮเล็กมาช่วยกันคนละไม้คนละมือร่วมกับมูลนิธิต่างๆอย่างเช่นมูลนิธิกระจกเงาเท่าที่เราพอจะทำกันได้ และนี่น่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากจะแสดงคำขอบคุณให้กับน้องสาวของผมลิซ่าภัคมลและทีมงานจังหวัดรวมถึงสสรวมถึงภาคประชาชนที่มาร่วมกับพวกเราทุกคนในวันนั้นครับ พี่น้องครับช่วงเวลาแรมเดือนที่เรา ร่วมต่อสู้กับชาวหาดใหญ่กับพี่น้องในภาคใต้หลายๆจังหวัดครับเฉพาะพื้นที่หาดใหญ่เอง เราได้อาสาสมัคร มาช่วย ล้างบ้านมาช่วยทำความสะอาดบ้านให้กับกลุ่มคนเปราะบางที่อยู่ในชุมชนต่างๆ หลายๆคนมีแค่พ่อเฒ่าแม่แก่ ไม่มีลูกหลานที่อยู่ในวัยแรงงานไม่มีแรงพอที่จะล้างบ้านตัวเอง เราระดมสภาพกำลังมาเฉพาะในส่วนของพรรคประชาชนเองได้มาห้าสิบคนช่วยล้างบ้านไปได้ประมาณยี่สิบห้าหลัง ขนน้ำไปช่วยล้างบ้าน จำนวนรวมประมาณเท่าไหร่รู้ไหมครับ สองแสนแปดหมื่น ลิตร ขนขยะออกไปได้หลายเที่ยวครับประมาณสี่ร้อยห้าสิบเที่ยวในสิบกว่าชุมชน นี่คือสิ่งที่ทีมงานทุกคนช่วยกันทำมาขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขานิดนึง พี่น้องทราบไหมครับ นอกจากสิ่งที่ผมมาช่วย ทีมงานของพวกเรามาช่วยผมเองเป็นแค่คนหนึ่งเล็กๆครับหัวหน้าพรรคบินไปกลับแต่คนที่อยู่ในพื้นที่เป็นทีมงานในพื้นที่เป็นหลัก เราช่วยอย่างเต็มที่ก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาภาพใหญ่มากกว่าคือเรื่องอะไรทราบไหมครับ คือเรื่องความเชื่อมั่น วันนั้นผมจำได้ดีครับนอกจากไปช่วยเก็บขยะ ไปช่วยคุยกับการประปาส่วนภูมิภาคเพื่อที่จะกู้น้ำประปาให้กลับมา ผมมีโอกาสได้เข้าไปพูดคุยกับกลุ่มผู้ประกอบการครับ กลุ่มผู้ประกอบการเขาพูดมาหนึ่งประโยคที่ทำให้ผม ตระหนักได้ว่าปัญหาที่แท้จริงของชาวหาดใหญ่ของชาวสงขลาในวันนี้คือเรื่องอะไร วันนั้นเขาพูดกับผมมาหนึ่งประโยคครับ เขาบอกว่ามาตรการที่รัฐบาลให้มาจะเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำที่เรียกกันว่าซอฟท์โลนจะให้กู้มาเท่าไหร่ก็ตามปล่อยมาเถอะครับเขาไม่กล้ากู้หรอก ทำไมเขาถึงไม่กล้ากู้ทราบไหมครับ เพราะถ้ากู้มาแล้วไม่มีคนมาจับจ่ายใช้สอย เศรษฐกิจของหาดใหญ่การท่องเที่ยวหาดใหญ่ไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมเขาจะเอาเงินที่ไหนกลับไปใช้หนี้ ถึงดอกเบี้ยจะต่ำเท่าไหร่ก็ตามแต่กู้มาแล้วเขาไม่มีเงินกลับไปใช้หนี้ใช่ไหมครับ มากกว่านั้นไม่พอสิ่งที่พวกเขาสะท้อนให้ผมบอกอีกหนึ่งอย่างครับ เขาบอกว่าหาดใหญ่ในวันนี้ถ้าไม่มีรัฐบาล ที่กล้าประกาศเอาจริงเอาจังว่าจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมหาดใหญ่ในอนาคตอย่างไร หาดใหญ่ไม่มีวันโตไปได้ไกลมากกว่าเดิมแน่นอนมีแต่ทรงกระสุด ทำไมพวกเขาถึงบอกอย่างนั้นครับพี่น้อง เขาบอกว่าใคร จะกล้าเข้ามาลงทุนกู้ห้างร้านเขาขึ้นมาอู่รถจะกล้าเปิดกลับขึ้นมาได้ยังไง ถ้าปีหน้า น้ำอาจจะท่วมอีกสิบปีหน้า ฝนตกในรอบหลายร้อยปีท่วมหนักเข้ามาอีกเขาจะมั่นใจกล้าลงทุนได้ยังไงครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการณตอนนี้คือคนที่กล้าเข้ามาประกาศบอกให้ชาวหาดใหญ่รู้ว่า ถ้าพวกคุณเข้าไปเป็นรัฐบาลคุณจะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้อย่างไร วันนี้ผมในฐานะหัวหน้าพรรคครับ ที่อนาคต จะกลายเป็นนายกเท้งหรือเปล่าอยู่กับอำนาจในปลายปากกาของทุกคน มาให้คำมั่นสัญญาครับ เราไม่ได้ลงมาทำงานแค่มาช่วยเหลือเฉพาะหน้าอันนั้นเราต้องมาร่วมทุกข์ร่วมสุขครับ ทีมงานจังหวัดของพวกเราทีมนโยบายของพวกเราลงมาเก็บเกี่ยวข้อมูลเก็บเกี่ยวปัญหาตั้งแต่วันแรกที่น้ำท่วมจนถึงวันที่น้ำลดจนถึงปัจจุบัน วันนี้ผมกล้าประกาศครับในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตัวแทนของประชาชน พรรคประชาชนมีข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมเพื่อฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่ให้ดีกว่าเดิมครับ ผมขอเรียกว่า ปฏิญญาสงขลา เพื่อกอบกู้เมืองหาดใหญ่ ภายในสี่ปีเราจะริเริ่มโครงการลงทุนมูลค่ารวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเพื่อพัฒนาระบบน้ำป้องกันน้ำท่วมในเมืองหาดใหญ่ครับ ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ระบายน้ำ ระยะทาง แปด กิโลเมตรเพื่อระบายออกทะเลสาบสงขลา การปรับปรุงนะครับพื้นที่รอบๆคลองต่างๆให้รองรับกับน้ำท่วมได้การจัดทำผังเมืองที่ทันสมัย การปรับปรุงกฎหมายไม่ว่าจะเป็นข้อบัญญัติเทศบัญญัติ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ภาคเอกชนในพื้นที่เขามีแรงจูงใจครับจะปรับเปลี่ยนจะก่อสร้างอาคารยังไงไม่ให้ขวางทางน้ำให้ปรับตัวกับน้ำท่วมในอนาคตได้ เราจะสร้างความร่วมไม้ร่วมมือกับภาคเอกชนครับไม่ว่าจะเป็นจุดจอดรถจุดกระจายสินค้าจุดพักพิงต่างๆทำอย่างไรก็ได้เมื่อน้ำท่วมถึงเวลามันต้องท่วมจริงๆประชาชนรู้ได้ทันทีครับได้รับการแจ้งเตือน สี่สิบแปด ชั่วโมงล่วงหน้า เอารถไปจอดที่จุดจอดรถได้เลยอยู่ อยู่ข้างบนน้ำไม่ต้อง ไม่รถไม่ต้องถูกน้ำท่วมหลายหมื่นคัน ประชาชนรู้ได้ทันทีจะย้ายไปที่จุดพักพิงไหน คนที่อยากจะบริจาคมาช่วยเหลือบริจาคมาที่ศูนย์กระจายสินค้าอย่างเป็นระบบ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าถ้าเราลงมือทำอย่างจริงจังครับ ทำให้ประชาชนเห็นว่าเรามีแผนรับมือยังไง ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุกับหน่วยงานในพื้นที่กับประชาชนในพื้นที่กับภาคธุรกิจในพื้นที่อย่างจริงจัง ผมเชื่อว่าทุกคนจะมีความเชื่อมั่นร่วมกันได้ว่าถ้าเหตุภัยพิบัติฝนตกหนักครั้งหน้ากลับเข้ามาอีกพวกเราจะจัดการมันได้ดีกว่านี้ ทุกท่านครับ ผมเชื่อมั่นว่าพรรคประชาชนณตอนนี้เป็นเพียงพรรคการเมืองเดียวที่เรามีข้อเสนอเป็นรูปธรรม แล้วหลังจากจบเวทีปราศัยในครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมีการสื่อสารจากตัวแทนของพรรค จากผู้สมัครของพรรคสามเขตในหาดใหญ่เก้าเขตในสงขลา ในเพจทางการของพรรค เพื่อบอกว่าแผนในการป้องกันภัยพิบัติเหตุน้ำท่วมหาดใหญ่ในอนาคตหรือในพื้นที่สงขลาเป็นอย่างไร พี่น้องครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ผมจึงอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ อำนาจในปลายปากกาทุกท่านที่ทุกท่านจะเลือกกากบาทลงในช่องใดช่องหนึ่ง ผมอยากให้ทุกท่านเลือกด้วยความเชื่อ สองอย่าง อย่างแรก ถ้าเราเคยเชื่อ ว่าการเมืองไทยมันก็เป็นไปได้เท่านี้แหละ ถ้าเราเคยเชื่อว่านักการเมืองหน้าไหนก็เหมือนกัน เลือกเข้าไปก็เปลี่ยนไม่ได้ เลือกคนที่ใกล้ตัวเลือกคนที่มาให้สตุ้งสตางค์กับเราดีกว่า ถ้าทุกท่านตัดสินใจแบบนี้ ผมไม่เชื่อนะครับว่าหาดใหญ่จะดีกว่านี้ได้ แต่ถ้าทุกท่านเชื่ออีกแบบ ทุกท่านเชื่ออีกแบบ เชื่อว่าอำนาจในปลายปากกาของทุกท่านทำให้หาดใหญ่ดีกว่านี้ได้ เลือกนักการเมืองที่อาสาเข้ามาทำงานการเมืองตั้งใจจริง ลงมาศึกษาเก็บเกี่ยวรายละเอียดจัดทำนโยบายให้คำมั่นสัญญาต่อประชาชนจริง ผมขอครับขอโอกาสครั้งนี้ ให้ผมได้เป็นนายกรัฐมนตรีให้เพื่อนของผมทั้งเก้าคนเป็นผู้แทนในสงขลา แล้วเดี๋ยวผมจะส่งมอบคำสัญญาปฏิญญาสงขลานี้ให้ทุกท่านดู แล้วถ้าหากพวกเราทำไม่ได้ครับง่ายๆมากครับการเมืองในระบอบประชาธิปไตย อำนาจสูงสุด อยู่ที่ประชาชนถ้าเราทำไม่ได้ตรงไปตรงมาครับสี่ปีข้างหน้าลงโทษผมได้ลงโทษพวกเราได้ อย่าปล่อย อย่าปล่อย ให้อำนาจของพวกคุณถูกพวกเขาหลอกใช้แบบในอดีตครับ ผมว่าการเลือกตั้งครั้งนี้สิ่งที่เราต้องวางลง ผมเชิญชวนทุกคนจริงๆครับ วางการเมืองที่แบ่งประชาชนออกเป็นขั้วเป็นข้างเป็นสีเสื้อแบบในอดีตลง ในอดีตไม่ว่าทุกคน จะนิยามตัวเองว่าเคยสวมสีเสื้อไหน วันนี้ถึงแม้ผมเชื่อมั่นครับว่าทุกคนที่อยู่ในลานหน้าโรบินสันตรงนี้ทุกคนสามารถบอกได้เต็มปากว่าสวมสีส้ม แต่ผมอยากจะส่งข้อความไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวหาดใหญ่ชาวสงขลาทุกคนครับ คุณไม่จำเป็นต้องนิยามตัวเองว่าสวมเสื้อสีส้มก็ได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณอยากได้ ประเทศไทยที่ดีกว่าคุณอยากได้การเมืองที่โปร่งใสไม่มีสีเทา การเมืองที่ทีมงานผู้บริหารมีความพร้อมกล้าประกาศให้คำมั่นสัญญาว่ามีแผนในการกอบกู้หาดใหญ่กอบกู้ความเชื่อมั่นอย่างไรกอบกู้สงขลาอย่างไร ขอโอกาสให้กับพวกเราสักอีกหนึ่งครั้ง กาให้กับพรรคประชาชนสองใบผมเชื่อมั่นว่าเราจะทำมันให้ดีกว่าเดิมแน่นอน การเลือกตั้งในครั้งนี้ผมอยากบอกทุกท่านชัดๆอีกหนึ่งครั้งครับมันคือการกาเพื่ออนาคต หยุดสลายหยุดการแบ่ง ประชาชนออกเป็นกลุ่มก้อน ผมขอจริงๆเราจะตั้งรัฐบาลประชาชนไปได้ด้วยกัน ต้องรวมพลังของคนที่เชื่อว่าประชาชนเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียว ให้เป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นกาพรรคส้มให้ถล่มทลายเปลี่ยนได้แน่นอนครับ แล้วผมเองก็พูดมาหลายเวทีแล้ว นะครับ อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ วันนี้อย่าอยู่ด้วยความกลัวอย่าอยู่ด้วยความหวาดระแวง พวกเราเข้ามาทำงานการเมืองเดินทางกันมาไกลครับ เมื่อกี้ ลิซ่าก็บอกครับเชิญกลับไปดู digital footprint การอภิปรายในสภาในอดีตถ้าใครยังกลัวยังระแวงเราอยู่ผมเชิญชวนครับค้นหาใน Google ค้นหาใน YouTube ค้นหาในไหนก็ได้แต่ขออย่างเดียวอย่าไปดูคลิปที่พวกเขาตัดต่อ ไปดูคลิปจากต้นทาง เสียสละเวลาของทุกท่านนิดนึงครับ ทุกท่านจะเห็นว่าการเดินทางของพวกผมการเดินทางของเพื่อนร่วมพรรคของผมที่ผ่านมา ไม่มีหรอกครับคำว่าล้มเลิกล้มล้างสิ่งดีๆที่สวยงามในประเทศไทยมีแต่เราอยากจะเก็บรักษามันไว้ อะไรที่มันไม่ดีนักการเมืองที่โกงกินกกต.ที่มันไม่เป็นกลาง ศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของฝั่งตรงข้ามทางการเมือง อะไรที่ไม่ดีก็เข้ามาแก้ไขถูกไหมครับ ถ้าอยากได้สิ่งถูกต้องแบบนี้ ทำยังไงครับ กาพรรคประชาชนกี่ใบนะครับ บัตรใบสีชมพูเบอร์อะไรนะครับ บัตรใบสีเขียว บัตรใบสีเขียวอยู่ที่เขตไหนเขตนั้นดูหน้าคูหาดีๆบัตรใบสีเหลืองกา ชื่นใจจริงๆ ทุกท่านครับ เหลือเวลาอีกกี่วัน ห้าวันเท่านั้นนะ ห้าวันเท่านั้นนะครับเหลือเวลาไม่เยอะ ช่วยกันนับถอยหลัง ช่วงเวลาห้าวันนี้นอกจากถอยนับถอยหลังแล้วช่วยกันส่งเสียงออกไปดังๆนะครับ ผมเชื่อมั่นว่า ถ้า เราสามารถ ปักธงส้มในจังหวัดสงขลาได้ เราเปลี่ยนประเทศไทยได้แน่นอนทำได้ไม่ได้ครับ วันนี้หัวหน้ามาให้คำมั่นสัญญาให้ปฏิญญาสงขลาว่าจะเริ่มลงทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในที่นี้ในพื้นที่นี้ทุกคนให้คำมั่นสัญญากับหัวหน้าได้ไหมจะร่วมกันเปลี่ยนประเทศไปด้วยกันทำได้ไม่ได้ วันนี้เรามีสัญญาต่อกันและกันครับ ห้าวันสุดท้ายนี้ขอเป็นแรงใจแรงเชียร์เป็นพลังให้กับทุกๆท่านเป็นความหวังให้กับทุกๆคน อย่าท้ออย่าถอย เชื่อในพลังของประชาชนทุกๆคน แล้ววันที่แปดกุมภาเข้ากูหากาพรรคประชาชนสองใบกาเห็นชอบกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่พัฒนาหาดใหญ่พัฒนาสงขลาให้ก้าวหน้าก้าวไกลไปด้วยกันเพื่ออนาคตที่ดีกว่าของลูกหลานไทยทุกๆคนครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสามณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
รัฐบาลประชาชน ตื่นแต่เช้าพวกเราประชาชน
ต่อไปขอเชิญว่าที่นะครับ
ส้มสองใบสี่สิบหกกันทุกคน
ผู้สมัครนะครับผมทั้ง
เลือกนายก
เก้าคน เก้า เขตถ่ายรูปร่วมกับ
รัฐบาลประชาชนส้มยกเข่ง
หัวหน้าณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับ อย่ารอช้าครับพี่น้องทุกท่านครับหยิบมือถือขึ้นมาครับ เปิดไฟแฟลชส่งเทดาวส่งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิไปเป็นนายกรัฐมนตรีส่งพรรคประชาชนไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ส่งผู้สมัครสสเขตทั้งเก้าคนเก้าเขตไปเป็นผู้แทนราษฎรเปิดไฟแฟลชขึ้นมามาครับมาไฟมาไฟมาโบกไปโบกไปไฟมาไฟมา อย่ารอช้าครับ
รัฐบาลประชาชน
โบกไฟไปครับโบกมาโบกมา
กาส้มสอง